เออว่าโอ้
ใต้ดินน่ะน้องจะเป็นเป็นชั้นใต้ดินอีกหนึ่งชั้นเนี่ย
อ่า อันนี้คือสุขุมวิท
ถือคุ้มวีถือกล่องหน่อยจะไปสนามชัยจะไปที่น้องไปน่ะ
อือฮึจากคลิปทำอีทที่น้องมากรุงเทพไปเบิงเลยบ่หูฮอดวิธีย่างเขา เอ็ม อาร์ ที แลนน้ำกวนอาย อายกดบัตรแต่ก็แลนน้ำกวน
เขาก็เลยแล่นยานหลงเทียยานโม
เอาบ่บ่หูว่ามันต้องจำคนละเทือนะ บัตรเฮามันต้องจำคนละเทือเนาะแต่ว่า อายเราจำไปก่อนนะน้องก็แลนน้ำกวนนะมันเปิดประตูแล้วก็แลนน้ำกวนโอ้ยินแต่ยินแต่เขาเจ้าว่าไปสวนเบญสวนเบญน้องก็ยังบ่ทันเคยไป
จะมีสวนเบญจกิติสวนเบญจสิริสวนเบญจสิริอยู่ที่พร้อมพงษ์เบญจกิติอยู่อโศกหรือว่าถนนรัชดาฝั่ง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สบายดีน้องแมวดาว ฝากฝากเนี่ย ไปไหนมาเดินทางมาไหนเนี่ย
ยำกวบกวบอยู่
ฮะ
ยำกวบกวบอยู่
เอาแบบธรรมชาตินี่แหละไปไหนมา
มาตั้งแต่อันจากเตาปูน มาจตุจักรแล้วก็จากจตุจักรเดินมา บี ที เอส หมอชิตแล้วก็มาลงที่นี่
อ้อมขนาดเลยเนาะพี่น้องแบบมาราธอนตอนนี้แววดาวอยู่ที่ ย่านความเจริญของเมืองไทย มีสิ่งหนึ่งที่อายอยากให้เบิ่ง
อันใดอ่ะ
ไปฟังนี่น้องไป
อายมาคนเดียวเหรอ
มาหลายชีวิตแต่ว่าแยกออกมา
เอ้า
แยกออกมาโอ้ยซอส
แนวใด
อ๋อกันที่ว่านัดนัดก็มูกับหลายคนมาที่นี่ก็ที่อยากอยู่พร้อมพงษ์
อื
พร้อมพงษ์เลยจุดพร้อมพงษ์ไอ้มีอีกจุดไฮไลท์สองจุดปลาแสแววดาวไปเบิ่ง
แมนเหรอ
แมนแต่ว่าน้องแววดาวก็ถือว่าเดินทางตัวคนเดียวเนาะ
แมน
ไปใช้กันยากกินกันยากอะไรก็เป็นห่วงแต่ว่า นัดพิษนัดถืออยู่ง่ายก็ได้ จริงไอ้จากเต้าปูนเนี่ยมันล่องสุขุมวิทเลย
เจ้าบอกข่อยว่าไปลงสนามกีฬาพี่น้อง เฮาก็ซื้อจากหมอสิทธิ์ไปสนามกีฬาเนาะแล้ว ใกล้สิฮอดสนามกีฬาโทรหาอ้ายอ้ายว่ามาพร้อมพงษ์ซิดวันนี้ถ้ามาพร้อมพงษ์เฮาก็ต้องลงอยู่อโศกแล้ว ใช่ไหมต้องลงอยู่สยามเนี่ยทุกคนมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่จนมันนี่
มานี่แววดาวมานี่อาจจะบอก ฝั่งนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินเนี่ยสุขุมวิทที่น้องมาน่ะ
อ่า
เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง บี ที เอส สายสีเขียวนะ สายสีเขียวสถานีอโศกไปเชื่อมต่อกับสถานี เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท
โดยแสดงว่าหนองมาสุขุมวิทแล้วก็หอนนี่เลยได้นี่
เนี่ยน้อง
โอ้ยินแต่ยินแต่เขาเจ้าว่าไปสวนเบญสวนเบญน้องก็ยังบ่ทันเคยไป
จะมีสวนเบญจกิติสวนเบญจสิริสวนเบญจสิริอยู่ที่พร้อมพงษ์เบญจกิติอยู่อโศกหรือว่าถนนรัชดาฝั่งแอ
เออโอ้
ใต้ดินน่ะน้องจะเป็น เป็นชั้นใต้ดินอีกหนึ่งชั้นเนี่ย
อ่า อันนี้คือสุขุมวิท
สุขุมวิทถูกต้องหน่อยจะไปสนามชัยจะไปที่น้องไปน่ะ
อือฮึ
มาพี่มาพี่ อ้ายให้มาเบิ่งนี่ที่จริงแล้วอ้ายว่าจะชวนน้องอยู่ด้านบนเนี่ย อยู่ด้านบนจะเห็นมุมแบบสวยงามขนาดเลย
แม่นว่าอยู่วันไหน
ด้านบนนี่แหละตอนที่ลงจากรถแล้วเอาตอนที่เรา
เอาขึ้นไปได้สบ
ลงจาก บี ที เอส แล้วเขาจะบ่ลงจากชานชาลา
อ๋อ
ด้านบนจะเห็นวิวของตึก ฝั่งนี้
โอเค รถเข้าคือหลายแถว
โอ้เมืองเจริญจังซี่แหละน้องเอ๋ย
เหลือหล่นเหลือเรือ ป้าติโท
จุดนี้ฝั่งนี้แววดาวอาจจะบ่เคยมาเด้ อันนี้ก็จะเป็นถนนรัชดา
ใช่ไหม
ตัดกับถนนสุขุมวิท
ถนน
รถรถไฟอ่ะรถไฟอีกหนึ่งชั้นเขายืนอีกชั้นหนึ่งข้างล่างอีกชั้นหนึ่งใต้ดินมีอีกชั้นหนึ่ง อนาคตมันจะมีทางด่วนใต้ดินอีกสองชั้น
ป้าติโท
นี่จะเป็นห้าง Terminal เอ็กวัน
เอออันนี้เป็นอย่างนี้อ่ะอันนี้
สาขาอโศก น่าจะเป็นโรงแรมนะ โรงแรมผสมผสานห้าง
ใช่ไหม เขาคือเหตุใหญ่แถวะ
โอ้ประเทศไทยเฮ็ดหยังต้องยิ่งใหญ่แน่นอนบ่ธรรมดาเด้ จากฝั่งนี้นะจะเป็นตึกเนี่ยตึกนี่งามมันขึ้นงามบ่เห็นบ่แววดาว
โดยอันนี้ตึกหยังนี่เจ้าหูอยู่บ่
นี่ตึกนี้เป็นตึกคุณใดพะน้อยเห็นบ่ด้านบนนะ
เห็น
เห็นอีหยังล่ะ
เหมือนเหมือนเขาจะจับสัญญาณเขาทำอะไรน่ะ
นี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังความสะอาด
โอ้โห โหดเกิน
เห็นบ่ อ่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นอาชีพที่หวาดเสียวแววดาว
ใช่
เป็นอาชีพที่เสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าติโท
แต่เป็นอาชีพที่บ่ย้านความสูงเนี่ย อ่าพี่น้องเอ๋ยนะเห็นบ่เห็นบ่
แนวเมืองเขายังเสียวแทนนะ
เออ
ข่อยแนวเมืองข่อยเสียวแทนนะเขาคือเก่งแท้วะ
เขามีความเก่งกาจสามารถนะฮะ
แมน
จากฝั่งนี้นะแววดาวกินข้าวมาหรือยัง
กินข้าวเช้า
หิวข้าวอยู่บ่
กะอยากอยู่ได้อะ
ด้านบนจะมีศูนย์อาหารเนี่ย ศูนย์อาหารที่บอกเลยว่าราคาประหยัด
บนนั้นเหรอ โอ้ยมากเลยแนวนี้
จากฝั่งเนี้ยถัดไปอ่ะจะเป็นสวนเนี่ยแววดาวเพราะฝั่งเนี้ยอาสิบอก เพื่อน้องจะมาหรือว่าพาหมู่มา
จัดไปจัดไป
ฝั่งนี้จะเป็นอ่าถนนรัชดามุ่งหน้าไปทางศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนนี้มันมีงานเนี่ย
งานอะไร
เป็นงานโชว์แบบอ่าใกล้ถึงวันแม่แล้วนะ เนี่ยตรงไปนี่ลานซ้ายมือประมาณสักห้าสิบเมตรจะเป็นสวนเบญจกิติ หรือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ๋อ ตัวเจ้าว่าเอาหันวะ
แม่นอง
โอ้ยินแต่ยินแต่เขาเจ้าว่าไปสวนเบญสวนเบญน้องก็ยังบ่ทันเคยไปบ่ฮู้ว่าอยู่ไส
จะมีสวนเบญจกิติสวนเบญจสิริสวนเบญจสิริอยู่ที่พร้อมพงษ์เบญจกิติอยู่อโศกหรือว่าถนนรัชดาฝั่งนี้นะ
อ่า
ส่วนสวนเบญจกิติเนี่ยจะมี อ่าเขาเรียกว่ากีฬาในร่ม
อือฮึ
จุดนั้นน่ะจะเป็นสวนแบบ สะพานสกายวอล์กลอยฟ้านะยามกลางคืนสวยงามขนาดเลยเป็นป่าใจกลางกรุงเทพอันนี้ก็จะเป็นตึก
เบิ่งไหม
Accent Tower
ตึกแบบโอ้ย
ออนซ่อนบ่
ออนซอนแล้วเนาะ
เห็นความเจริญบ่
เห็นสวย
แตกต่างจากจุดที่น้องอยู่บ่
แตกต่างแฮงบ่อยากบ่อยากเปรียบเทียบเนาะ
แต่ว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์หาบาวโบมาว่าโอ้ แววดาวนี่เพิ่นคือจัง รูปทรงมันคือจังคนต่างประเทศเพิ่นมี เอ่อพ่อแม่เป็นคนต่างประเทศบ่เนาะว่าซั่น
<laughs> ต่างประเทศว่าซั่นคือบ่
คือคือ
คือบ่อนใดอ้ายบอกเบิ่งเอา
มันว่าคือแล้ว แม่นเลยแหละ บุคลิกการเว้าบุคลิกการวางตัวนะ
แนวใดเด้บาดนี้
ออกเป็นรูปทรงแบบ
สอดสอดใต้
ผู้ดี ผู้ดีผู้ดีแบบเมืองผู้ดี
ว่าซั่น สอดหันสอดนี้นี่แหละทุกคนลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้านล่างนี่ก็เป็นชั้นใต้ดินเด้เนาะ
โดยที่ว่าเฮานั่ง เอ็ม อาร์ ที มาหั้นแต่ว่า
แม่น จะลงนี่เด้ สำหรับแววดาวแล้วเพิ่นก็ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเห็นความเจริญหลายๆประเทศคือประเทศไทยบ่
อ่าน้องอยากบอกว่าทุกบ่อนน่ะมีความสำคัญที่ต่างกันมีความสวยงามที่ต่างกัน และสำหรับน้องหั้นมักทุกบ่อนเพราะว่าแต่ละบ่อนเราก็สิได้เห็นความเจริญที่ต่างกันหั้นนะอ้าย เราสิว่าจั่งใดเป็น signature แต่ละที่
เสน่ห์ก็บ่คือกันเนาะ
ใช่เออเป็นเสน่ห์ เราบ่สามารถเปรียบเทียบกันได้ว่าเออมักบ่อนใดหลายกว่าเพราะว่าแต่ละบ่อนน่ะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันคือเราเห็นหั้นไปบ่อนอื่นเราก็ตื่นเต้นคือกันบ่แม่นว่า เห็นบ่อนนี้แล้วตื่นเต้นอย่างเดียวทุกคนคือสำหรับน้องน่ะคือไปเที่ยวต่างประเทศมาก็โอ้เห็นความเจริญเขาก็ตื่นเต้นมาเห็นอยู่ไทยก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันต่างกัน ใช่เทียบกันไม่ได้คนละคนละอย่างกันมีความสวยงามที่แตกต่างกัน แม่นอ้ายว่าแนวใดอะ
ส่วนนายก็คิดคือกับน้องเนาะคือยังผู้คนเลยนะเว้าแบบ
แม่น อืม
เว้าแบบพื้นๆบ้านๆก็แล้วกันนะขนาดกินก๋วยเตี๋ยวนะก็ยังกินรสชาติบ่คือกัน
โดย แม่นแม่นอ้ายแม่น
นะครับแล้วก็การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสไตล์ก็ยังบ่คือกัน
อืม
บางคนก็เฮ็ดมักเฮ็ดนาบางคนก็มักอาชีพกรรมกรบางคนก็มักอาชีพขับรถบางคนก็มักอาชีพออฟฟิศข้าราชการหลายๆอย่างที่บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ แม่น
ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งอีกหนึ่งประเทศเนาะพี่น้องเนาะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนสุวรรณภูมิ
นี่
สุวรรณภูมิก็หมายถึงว่าแผ่นดินทอง
อ๋อ
อุดมสมบูรณ์ด้วยอู่ข้าวอู่น้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นประเทศที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมาให้ลูกหลานคนไทยเนาะที่หวงแหนปกปักรักษานะครับขนาดคนทั่วทุกมุมโลกก็ยังอยากจะมาเยือนเมืองไทยนะฮะ
แม่น
อยากจะไปสัมผัสประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยมี หลายๆอย่างที่ให้ผู้คนมาแล้วมาเยือนแล้วติดใจหลงเสน่ห์ให้ค้นหาเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหอีกหนึ่งเสน่ห์จุดนี้
ใช
ม่องไปกันตื่นเต้นหวาดเสียวพี่น้องเอ๋ยนะฮะจุดจุดนี้คือแยกอโศกมนตรีพี่น้องเอ๋ยนะเขตวัฒนาบ่าวโบเองก็ถือว่าฝากน้อง สายแววก็แล้วกันเนาะถามว่าเที่ยวภาคภูมิมากครับ อ่า มาจุดนี้
แม่น น้องสิเว้าให้ฟัง
ความเจริญ ว่า ว่า
ก็คือตอนที่ว่าน้องไปต่างประเทศเนาะ เฮาก็มีหมู่มีหยัง แล้วหมู่น้องว่าในอีก อีกเดือนนึงเขาเจ้าสิมาไทย
อืม
ใช่ แบบน้อง ฮะ แท้หวา
เพิ่นคือฮู้ประเทศไทย
เอ้า ประเทศไทยดังเด้อ้าย แล้วหนึ่งมาคือเขาว่าสาวไทยนี่งามแฮง
โอ้
ใช่ แล้วก็คนไทยเป็นเมืองยิ้ม เขาเจ้าว่า มันก็เลยแบบเฮ็ดให้เขาเจ้าอยากมาหั้นนะ น้องก็ถามว่า เออ เป็นหยังจั่งอยากมาไทย เขาเจ้าก็ตอบแบบนี้แหละ เขาบอกว่าเห็นผู้คนใจดี ผู้คนไทยใจดีเนาะ แล้วก็หั้นแหละ ยิ้มง่าย ตามที่เฮาเห็น คือน้องบ่ฮู้ คือมาจั่งซี้น้องบ่ได้ฮู้หยังเด้ ถามเขาเจ้าตลอดทาง
โอ้ แม่น มาถืกเด้เนาะ
ใช่ จั่งว่าถืก กะคันบ่ถามก็บ่แน่ใจ เพราะว่ามันหลายแฮง จักคน เฮาสิย่างนำก้นกัน จักสิย่างไปนำก้นผู้ใด <laughs> เพราะว่าแต่ละคนไปจุดหมายที่ต่างกัน ก็ต้องถามเอาทุกคน นี่แหละ
ก็เป็นความคิดเห็นที่แววดาวไป ไปสวีเดนบ่
อือ สเปน
สเปน
แม่น
โอ้ก็ถือว่า
แล้ว น้องเห็นหมู่อยู่หั้นแหละ เขาเจ้าก็ว่าสิมาเดือนหน้านี่ ถ้าเบิ่ง แม่น ถ้าเบิ่งว่า
ตอนนี้แววดาวหรือว่าน้องสายแววเนาะ เพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยเกือบๆหนึ่งเดือนแล้ว
แม่น
โอ้ย ติดใจบ่อยากเมือ
บ่อยากเมือ แต่ก็สิได้เมือแล้วได๋อ้าย
โอ้ ใจหายเนาะ
แม่น
ตอนเมือนี่คือสิน้ำตาไหลเด้ ตอนเมือนี่
คิดฮอดหั้นแหละทุกคน เพราะว่าเฮาไป คือเฮามาอยู่บ่อนนี่ก็ส่ำ ส่ำมาอยู่เฮือนแล้วได๋นี่ มาอยู่เป็นเดือนแล้วได๋อ้าย
โอ้ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเนาะ
นั่นๆ น้องมักจุดนั้นแฮง
ไส
หั้นๆ เห็นบ่ ที่เป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็แหลมๆ หั้น เห็นบ่
เป็นตึกที่มีรูปทรงแปลกตา
ใช่
ถ้ามากลางคืนก็สิงามกว่านี้เด้น้อง
แม่น
ถ้าน้องไปตรงสวนเบญจกิติ น้องจะบอกว่า โอ้โห งาม
อ๋อ อยากไป
สิพาไปเบิ่งนะฮะ
เราไปวันนี้ได้ไหม
ไปมื้อนี้แหละ เดี๋ยวสิพาไปมื้อนี้ นัดทีมงานหลายๆคน
โอเค จัดไป
ก็ถือว่าอวยพรเนาะ อวยพรให้ผู้ที่เฮ็ดเวียกงานอยู่ด้านบนสูงๆ นะฮะ
สู้ๆ เด้อ
สู้ๆ นะฮะ ตั้งใจเฮ็ดให้ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพที่หลายๆ คนก็เลือกบ่คือกันนะ
แม่น
เอ้า แววดาว สุดท้ายนี้น้องแววดาวได้ไปกรุงเทพฯ หลายๆ จุดหลายๆ หม่องนะ มีผลงานอีหยังมาฝากแหน่
ผลงานก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ คือมื้อวานนี้หั้นน้องประทับใจตรงที่บ่อนว่าไปกดอันนั้นใน เอ็ม อาร์ ที น้องบ่เคยกดจักเทื่อ แต่ละเทื่อมีแต่ไปยืนต่อคิวนำพนักงาน แม่น อันนี้สำหรับมื้อวานนี้ และสำหรับแต่ละมื้อเฮา ถ้าสิเว้ามันหลายแฮงได๋อ้าย อันนี้จากคลิปทำอิดที่น้องมากรุงเทพฯ ไปเบิ่งเลย บ่ฮู้ฮอดวิธีย่างเข้า เอ็ม อาร์ ที แล่นนำก้นอ้าย ອ້າຍກົດບັດແລ້ວກໍແລ່ນນຳກົ້ນ
ເອົາ ຄືໄດ້ແລ່ນ ຢ້ານຫຼົງຕິ ຢ້ານບໍ່
ເອົາ ບໍ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຕ້ອງຈ້ຳຄົນລະເທື່ອນະ ບັດເຮົາມັນຕ້ອງຈ້ຳຄົນລະເທື່ອເນາະ ແຕ່ວ່າອ້າຍລາວຈ້ຳໄປກ່ອນແລ້ວນ້ອງກໍແລ່ນນຳກົ້ນນະ ມັນເປີດປະຕູແລ້ວກໍແລ່ນນຳກົ້ນ ໃຜບໍ່ເຊື່ອກໍໄປເບິ່ງໂລດເນາະ. ອັນນັ້ນເຮົາເຮົາແນມກັບຫຼັງແລ້ວ ມັนได้หลายๆอย่างจากนี่แฮง ได้หลายอย่างเลยแหละทุกคน ไปเบิ่งแล้วเนาะ พัฒนาการน้องรู้สึกว่า อุ้ย ตัวเองกับผู้หนึงได้ที่ว่าสามารถเดินทางในกรุงเทพได้จากประสบการณ์ ใช่ อันนี้แหละที่ว่าน้องได้จากกรุงเทพ
มื้อหน้าอ้ายสิพาน้องไปใต้ดินเด้อ เพราะว่าใต้ดินเมืองไทยนี่อาจจะต่างประเทศอาจจะมี แต่ว่าฝรั่งขนาดเขามาเขายังทึ่ง ทึ่งในรถมุดดิน
รถมุดดิน
มุดดินไปคือจั่งแมงบงนี่ตั่ว
ແນວໃດ?
เอ้า เคยเห็นขี้กะเดือนมุดดินบ่
<laughs> ว่าไปตาหัวแต่
กะเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายสิพาไปเนาะ พาแววดาวไปนั่งรถ
จัดไป
เอ็ม อาร์ ที ใต้ดิน มื้อนี้กะถือว่าได้พบพ้อน้องสาวหล้าแล้ว บ่ได้พ้อกันเกือบเกือบครึ่งครึ่งครึ่งหัวปี ครึ่งหัวปี กลางๆเดือนเนาะ เอามื้อหน้า มื้อหน้าพ้อกันอีกเทื่อนึงกันแล้วกันพี่น้อง มื้อนี้จะพาแววดาวไปเบิ่งสวนเบญจกิติกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจผู้สาวคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ สาวแววดาวคนนี้นะฮะ ผู้สาวที่เพิ่นบอกว่ามีหนุ่มๆหลายๆคนที่เขาเบิ่งคลิปวิดีโอบาวโบ้แล้วหัวใจหวั่นไหวนะฮะ อยากไปทักทายหานะฮะ มื้อหน้าก็ถือว่าทักทายหาแววดาวกันแล้วกัน มื้อนี้คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกัน สำบายดีแววดาว
ສະບາຍດີ
บ๊ายบาย เอาถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป โอเค